การระเบิดผ่านไปเราก็มีเวลาอีก 35 นาทีในการใช้ชีวิตแล้วก็ทำภารกิจกันต่อไปนะครับใน part ที่แล้วเนี่ยเราทำการทำลายส่วนของเจ้าเลเซอร์ขุดดินของไอ้เจ้าพวก COG มันเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นสาเหตุของการระเบิดของโลกเราหรือเปล่าแต่ประเด็นคือวันนี้เรามีภารกิจที่ต้องทำกันต่อไปนะครับผมเพื่อที่จะพิชิตไอ้พวก COG ให้ได้นะเราก็จะไปที่นั่งของคนขับก่อนนะครับเราก็จะไปที่ดูซิว่า tier 2 tunnel 2อ๋อนี่คือ tunnel 2ของเรานะครับที่เราอยู่ณตรงนี้นะครับผมก็จะมีนู่นนี่นั่นมากมายอ๋อผมรู้แล้วนะครับผมอันนี้คือผืนดินเขาเรียกอะไรผืนดินชั้นดินชั้นที่2นะครับส่วนพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่ได้ก็จะเป็นในส่วนของถ้ำนะครับของชั้นที่2ซึ่งมันก็จะมีผืนดินชั้นที่3อีกแล้วก็มีถ้ำชั้นที่3ซึ่งมันก็น่าจะลึกลงไปอีกนะโอเคงั้นผมก็จะไปขึ้นสักที่หนึ่งก่อนไหมเพื่อทำภารกิจนะครับ ไปขึ้น underground งั้นผมเอาขึ้นซัดตรงนี้เลยแล้วกัน จัดไปตรงนี้มันอาจจะดูแดงๆหน่อยเฮ้ยผมว่ามันที่เดิมแหละนะน่าจะใช่เออใช่ปะวะ ขึ้นมาแล้วโอ้โหผมเห็นแล้วว่าหัวขุดมันดูใหญ่ขึ้นจริงๆแหละทุกคน หลังจากที่เราเปลี่ยนหัวขุดเป็น tier 2ใน part ที่แล้วเนี่ยก็ดูใหญ่ใช้ได้เลยนะ เอาล่ะทุกอย่างพร้อมเราจะไปไหนกันต่อดีวันนี้เรามี quest ก็คือในส่วนของgo to underground นะครับผม go to underground เดี๋ยวนะ เพิ่งขึ้นมามันให้กูลงอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมดูอันนี้ก่อนครับ simple explosive อันนี้ฮะผมจะดูในส่วนของ simple explosive หน่อยสิรับ quest มาผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันเอาไปทำอะไรได้นะครับผมแล้วก็ให้เราทำการ craft ในส่วนของ refinery tier 1นะครับโอเคจัดไปนี้อันนี้แล้วก็ tier 1นะครับ Intel Refinery Tier 1 น่าจะเป็นอันนี้นะครับแล้วอันนี้คืออะไรเอ่ย Online Storage Item not available อ๋อคือสร้างไม่ได้ใช่ไหม งั้นเราก็จะเอานี้แล้วกันโอเคน่าจะใช้ได้เหมือนกันมั้งผมไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกว่าใช้ใน Research Work Table อันนี้มันคือ Research Station แล้ว Work Table คืออะไร เดี๋ยวเราดูซิว่ามันมี Research Work Table ด้วยเหรอ ทำการสร้างในส่วนของ Basic Component แล้วก็ Device ต่างๆใช่ไหมอันนี้ก็คือทำการสร้างในส่วนของ Basic อ๋อแต่อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น All Research นะครับโอ้แสดงว่าอันนี้มันก็จะดีกว่าดิไอพวก station ต่างๆเนี่ยมันก็จะดีกว่าไอโต๊ะโง่ๆอันเล็กใช่ไหมโอเคกันไม่เป็นไรงั้นเราก็ใช้อันนี้แหละน่าจะชิวๆกว่านะครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องสร้างเพิ่มก็ได้นะใช้อันนี้ก็ครบครันดีนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปสร้างในส่วนของ Simple Explosive หน่อยสิอยู่ในส่วนของอันนี้เปล่าเข้าไปในนี้ปรึ๊บแล้วก็ไปสร้างในส่วนของอันนี้อะแล้วก็ Simple Explosive นะครับอ่ะจัดไป ครับใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับโอเคตอนนี้ผมเช็คสภาพในเรื่องของเชื้อเพลิงนะครับเชื้อเพลิงใช้เยอะนะครับใช้ถ่านหินค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมอาจจะต้องขึ้นไปบนสุดนะแล้วก็ไปหาถ่านหินเพราะว่าถ่านหินอยู่ข้างบนน่าจะเยอะสุดแหละเนาะ โอเคผมคราฟเสร็จแล้วมันไปอยู่ที่ไหนเอ่ย หรือว่าเราลงใต้ดินเลยนะครับตามสภาพมันใช้งานยังไงประเด็นคือแค่อยากรู้แค่นั้นแหละ ฮะเหมือนมันจะมาอยู่ในส่วนของตรงนี้แล้วเอ้ยมันไปติดตั้งตรงไหนอะผมอยากรู้แป๊บนึงนะครับตอนนี้ ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันไปติดตั้งตรงไหนวะ What มันคืออะไรอ่ะผมอยากรู้กัน อยู่ด้านหลังหรือเปล่านะครับทุกคนตรงข้างหลังอันนี้ปะอันนี้มันเป็น research นะครับไม่น่าจะใช่ <laughs> คือมันคือส่วนไหนของอะไรเอ่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้เป็นโรงไฟฟ้าอันนี้เป็นป้อมปืนนะครับมันคือส่วนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันนะครับเขาบอกว่าให้ go underground ใช่ไหมจัดไปครับได้เลย อยากรู้เหมือนกันว่ามันสร้างมาแล้วมันใช้งานยังไงขอเพิ่มเลือดสักหนึ่งทีแล้วกัน แต่อยากลงไปอีกอะเลเวลที่3อยากรู้เหมือนกันว่าเลเวลที่3มันจะเป็นอะไรแล้วมีอะไรบ้างนะก็แบบว่าท้าทายดี เราต้องไปตรงไหนต่อเอ่ยวะเนี่ยอ๋อนี่ไงอันนี้คือ location tunnel between 1 กับ 2อะ เราต้องไปทำไมตรงนั้นเอ่ยอยากรู้เหมือนกันครับไป ทะลุได้ทุกอย่างครับผมอัปเกรดมาแล้ว go to ตรงนี้ไปเลย ร้อนผมก็ผ่านได้โอเคเราต้องทะลุด้านบนไปนะครับ เอ้ยโอเคได้อยู่ ไปตรงข้างขวาเฮ้ยเดี๋ยวทางขวาเหมือนจะไม่เคยไปนะครับที่ใหม่ปะเนี่ยโอเคเอาล่ะได้สำรวจที่ใหม่ฮะสวยๆน่าจะทะลุตรงนี้ไปได้นะ โอ้โหตรงนี้แม่งอย่าเผลอกดเอาไปนะมือเอ้ยรู้เรื่องเลยนะเนี่ย impossible เลย เอาล่ะเราจะโดนตรงไปตรงไปตรงไป โอเคตรงนี้เจอดิฟเฮ้ยเดี๋ยวผมขอดูซิว่า ตรงนี้ดูซิมันคืออะไร อุ้ย ทำไมมันดูแบบตัวมีพลังอะ <laughs> มันดูแบบตัวมีพลังอะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันแป๊บนึง เดี๋ยวผมต้องเดินทางต่อไปครับตามแมปที่เขาบอกเนี่ยโอ้ใกล้แล้วนี่ อ่าฮะเรียบร้อยที่ไหนวะเนี่ยไม่เคยมาครับที่ใหม่เหรอ โหแล้วขึ้นมาข้างๆไอ้นี่เลยเดี๋ยวไอ้นี่มันโดนผมแน่ๆครับวันนี้ผมบอกเลยนะครับแล้วก็นี่น่าจะเป็นที่ใหม่ที่เราขึ้นมานะเพราะว่าผมไม่น่าจะเคยมาที่นี่ก่อน เอาล่ะได้มาที่ใหม่ก็ดีเหมือนกันรู้สึกว่าจะออกมาค่อนข้างไกลแมปนะครับปกติเราจะอยู่ฝั่งนู้นอ่ะทุกคนน่าจะเห็นเขาใช่ไหมปกติเราจะอยู่ฝั่งนู้นเลยครับอันนี้เรามาไกลมากนะ มาแล้วหัวขุดอันทรงพลังของเรา ทุกคนดูอันนี้ไว้ดีๆมันโดนผมแน่บอกเลยผมมีกระสุนมีอะไรเยอะด้วย ผมพร้อมงัดสุดแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยผมไม่เคยมาที่นี่ว่ะ ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างที่จะเป็นที่ใหม่นะครับไป ไม่รู้เหมือนกันว่า quest ได้ทำอะไรแต่ประเด็นคือเราจะต้องไปทำลายไอ้ตรงนั้นก่อนนะครับนั่นก็คือพื้นที่ที่เราจะต้องโบ๊ะบ้าอีสปอร์ตกับมันรู้สึกว่ามันจะเป็น หัวขุดที่แบบว่ามีรูปไอ้นี่ด้วยนะครับเหมือนบีเกอร์อ่ะมันชื่ออะไรนะเป็นแบบว่า research นิดนึงนะผมว่ามันน่าจะมีของดีแล้วก็เอากับแม่งดิครับ มาครับ มาครับ มาครับโอเคมันจะวิเศษวิโสอะไรวะเรืองแสงอ่ะอุ้ยไม่มีปืนโอ้ยเจ็บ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 แป๊บนึงโอ้ยทางขวามาทางขวามันมาแล้วทุกคนมันห้าวอ่ะมันห้าวข้าวเหนียวอ่ะมานี่มานี่มาใกล้ๆมายิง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 ใกล้ๆมา อุ้ยผมยิงด้วยปืนเล็กไม่เข้าเลยครับทุกคน โอเคต้องยิงด้วยปืนใหญ่เท่านั้นนะครับโอเคมันอัปเกรดมาทีตัว มาทีตัวมาทีตัว โอเคจุกจุกจุกอีสปอร์ตจุกอีสปอร์ตโอเคหมดยัง เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะไปไหนละเพื่อนโอ้โหกูเพิ่งมา โอ้โหกูเพิ่งมาไปไหน โอ้โหเวรกรรมเดี๋ยวเจอกันประเด็นคือเดี๋ยวเราต้องไป craft ในส่วนของ production ไอ tier 2เนี่ยเราต้องไปหาคริสตัล10 อันซึ่ง คริสตัลหาจากไหนอาจจะต้องขึ้นเขาหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมลองหาตามบ้านเรือนตรงนี้ก่อนมันอาจจะมีให้เราก็ได้นะครับก็ไม่แน่เหมือนกันแต่ข้างบนนี้มันมักจะเป็นของ tier 1ซะส่วนมากนะครับก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โอเคตรงนี้มี ตีก็ไปตีก็ไปตีก็ไป เอาละข้างในนี้ มันต้องมีของดีมีโต๊ะ craft ให้เราแล้วก็มีท่อ iron tube นะฮะโอเค อันนี้โต๊ะอันนี้ craft อะไรได้อ๋อเหมือนเดิมนะฮะอันนี้ล่ะโต๊ะ craft อะไร อันนี้เป็น craft ของ tech นะครับ ฮะเป็นของ tier 1หมดเลยนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้เราต้องใช้อะไรนะ Intel Production Tier 2นะครับซึ่งมันเป็น tier 1อันเนี้ยเราก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ผมว่าดูท่าแล้วเนี่ยไอหัวขุดมันไม่น่าจะมาแล้วนะครับมันน่าจะลงไปแล้วไปรับมันไม่กลับย้อนมาแน่ๆนะอาจจะต้องลงด้านล่างแล้วแหละผมต้องไปหาคริสตัลนะครับ คริสตัลผมจะหาได้จากไหนวะเนี่ยมันอาจจะอยู่ตามภูเขาหรือเปล่าคริสตัล หรือว่าอยู่ใต้ดินวะเฮ้ย ข้างหน้ามีเหมืองนะครับอุ้ยนี่นะมันอยู่ข้างบน <laughs> ใครก็ไม่รู้ครับโอ้โหมันเหงยมันขับไม่ได้เกรงกลัวเลย อุ้ยเจอแล้วโอเค เอ้ยมาดิครับอุ้ยมันยิงแม่นจังอะ มาดิครับ มาใกล้ๆผมมาใกล้มือใกล้ตีนเจอกันแน่เจอกันแน่มาเปลี่ยนปืนแล้วเปลี่ยนปืนแล้วมาทางขวาไหม มาทางซ้ายก็ยิงพังครับบอกเลยนะ ยิงสนับไปหนึ่งที เรียบร้อยไปเฮ้ยอะรู้สึกว่าตอนนี้ของ drop จะเริ่มแบบเป็นอีกเกรดหนึ่งแล้วนะครับทุกคน ของ drop เริ่มจะเป็นแบบเอ้ยอะไรวะเนี่ย rare component นะโอเคเก็บมา โอ้โหมันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะบ้าบอคอแตกนะยืนทำอะไรกันวะทุกคนเดียว อุ้ย อะไรวะน่า อุ้ยอะไรวะน่าโอ้โหเย็ดแค่ What the fuck What the fuck โอ้โหเดี๋ยวมึงทำร้ายกูเกินไปมึงทำร้ายกูเกินไปมาทีละตัวดิ มาทีละตัวดิมาทีตัวดิมาทีตัวหมุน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  หมุนนี่โอ้โหมันยืนเรียงหน้ากระดานไม่เกรงใจอุ้ยอะไรยิงมา โอ้ป้อมปืนนะโอเคมีระเบิดแล้ว อุ้ยทางขวามาทางขวามา โอเคได้อยู่อุ้ยทางซ้ายก็ยิงทางขวาก็ยิง อุ้ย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 เดี๋ยว อุ้ยมาอุ้ยไกลๆยิงอีกโอ้โหแม่งแม่น มันแม่นซะด้วยเดี๋ยวนี้ มีระเบิดเยอะแล้วครับเดี๋ยวผมระเบิดเข้าไปเลยดีกว่า อุ้ยระเบิดอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมาอีกแล้วโอ้โหแม่งไม่ได้เข้าสักทีมาใกล้ๆมึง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 มาใกล้ๆโอเคไปแล้วครับทุกคนวิ่งระเบิดเข้าไป อึ๊บปาระเบิดบุ้มโอเคบึ้มเอาล่ะมึงโดนบึ้มอุ้ยเดี๋ยวปืนแม่งยิงไม่หยุดเลยฮะแป๊บนึง เฮ้ยนี่ไงผมเจอคริสตัลแล้วเย่เรียบร้อย อาจจะต้องหา drop จากไอ้พวกนี้ใช่ไหมโอ้เดี๋ยวมึงก็ยิงไม่พักเลยนะอุ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ shotgun อย่างดีลูกกระสุนแบบใหม่อุ้ยเดี๋ยวมันออกมา เอาล่ะผมต้องเข้าไป ทำลายเครื่องก่อน อุ้ย ผมจะต้องเข้าไปทำลาย ที่สร้างมันก่อนนะทุกคนโอเคมาที่สร้างอยู่ไหนที่สร้างมึงอย่าสร้างออกมา มึงอย่าสร้างออกมามึงอย่าสร้างออกมาเลยโอเคตรงนี้ไม่มีแล้วน่าจะมีข้างหลัง อย่าสร้างออกมามันจะออกมาอีกตัวหนึ่งทุกคน โอเคมึงตายข้างบนอีกตัวหนึ่ง อู้นี่ไงมึงโดนแน่มึงโดนแน่ โดนแน่ เอาล่ะมันน่าจะหมดแล้วไหม โอเคโอ้โหผมก็เอากระสุนมาเป็น50นัดเลยเหลือ5นัดเองโอ้บอกเลยว่าหนักจริงนะรอบนี้ อันตรายไอ้ปืนระยำ ทุบแม่งเลย เรียบร้อยปืนกลมึงไม่มีต่อไปเอาล่ะทุกคนทีนี้ก็เป็นในเรื่องของการรูทอ่ะนี่ไงคริสตัลนะครับ จัดไปอย่างน้อยเราก็ได้คริสตัลนะครับแล้วของมันมีไหมอ่ะ เก็บของสำคัญมาแล้วกันนะครับอะไรที่ไม่สำคัญเราก็จะไม่เก็บเอากระสุนมาโต๊ะครับไม่เอาเซ็นเซอร์ไม่รู้เอาไปทำอะไรนะครับแต่อันเนี้ยเอามาแล้วกันเนาะเซ็นเซอร์เอาไปด้วยแล้วกันนะเผื่อใช้นะครับอ่ะเอาไม้หมดเลยแล้วกัน <laughs> เหมือนผมจะเก็บหมดนะชั้น2ครับ ชั้น2ก็จะมีของนิดๆหน่อยๆมันจะมี map ด้วยนะครับซึ่งก็ไม่เอาละ โอเคมันก็จะมีของซ่อนอยู่นะตรงนี้นะครับ เรียบร้อยไปหนึ่งเว้ย เอาล่ะอันนี้น่าจะเป็น research tier 2ใช่ไหมซึ่งบ้านเราน่าจะมีแล้วนะครับ tier research tier 2 research tier 2น่าจะมีแล้วนะครับ โอเคเราจะมีเวลาอีก15นาทีนะครับยังคงทำลายได้แบบชิลๆนะฮะชั้น2มันมีอะไรเก็บไหมนะ หัวขุดมันน่าจะมีของดีให้กับเราเพราะว่ามันมีสัญลักษณ์แบบรูปอันนี้ด้วยอะรูปประหลอดอะไรสักอย่างเนี่ยผมว่ามันน่าจะใช้ได้อยู่ โอเค เรียกว่าทำลายเกือบจะหมดแล้วนะครับผมเกือบจะทุกโมดูลแล้วมันน่าจะไปไหนต่อไม่ได้ทีนี้ก็เหลือแต่ด้านบนน่ะซึ่งมันน่าจะขึ้นไปตีลำบากนะอาจจะต้องใช้ระเบิดหรือไม่ก็ปืนยิงนะครับ อ่าฮะต้องปาแม่นๆหน่อยโอ้ยปาไปไหนวะน่ะ ชิบหายเลยไปนู่นเลยเอ้ากระสุนหมด ระเบิดหมดแล้วอาจจะต้องยิงเอา โอเค กระสุนผมเหลือเท่าไหร่เนี่ย2นัดนะครับทุกคน โอเคอุ้ยกระสุนทำไมกระสุนนี้มันแรงจังวะ อุ้ยใช้ได้นะครับกระสุนอีกอันนึงอ่ะ shotgun แบบอีกอันนึงอ่ะโคตรแรงเลย ประเด็นคือเนี่ยผมไม่ประเด็นคือที่จริงผมกลับไปเอากระสุน shotgun ก็ได้นะแต่ว่าผมไม่อยากไปถ้าเกิดผมไปกลัวมันจะมุดหนีอะดิก็เลยต้องเอาปืนยิง อ่ะเรียบร้อยไว้เฮ้ย เหลือจริงๆเหลืออีกโมดูลเดียวนะก็คือข้างบนแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าอาจจะต้องตีเอาประเด็นคือด้านบนเนี่ยผมจะทุบยังไงวะเนี่ยอาจจะต้องขึ้นอ๋อดีแล้วไม่ทำลายบันไดนี่ทิ้งครับ ทุบได้อยู่นะครับผมไป มีอะไรต้องเก็บไหมไม่มีเนาะทุบเลย โอเค เรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่ด้านหน้าแล้วเนาะ อันนี้คือ 92% นะฮะ โอ้เยอะใช้ได้นะ ฮะ เดี๋ยวดูของให้ละเอียดละเอียดเผื่อจะไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับ น่าจะหมดแล้วนะ ต้องทุบแล้วแหละนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเดินออกจากที่นี่ไปมันน่าจะ อุ๊ย ใครยิงผม อุ๊ย เดี๋ยว อุ๊ย เดี๋ยวมันมาเคมบ้านมันคือหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวพวกมึงมาจากไหนกันวะ เดี๋ยวนะ มาจากไหนกันเนี่ย กระสุนช็อตกันมาให้ ดีจังโว้ย มา ผมจะได้ทำลายนี้ทิ้งก่อนครับ เหลือ 98% โห ต้องทุบกันทั้งวันนะผมว่า มีไหม โห เหลือ9โอ้โห ต้องใช้ระเบิดนะครับทุกคน ไม่มีระเบิดอ่ะดิ ถ้ามีระเบิดมันน่าจะทำลายได้แบบชิวๆเลยครับ แต่ตอนนี้เราไม่มีระเบิด ถ้าเราเดินกลับบ้านไปนี่มันจะหนีเราไหมเนี่ย ถ้ามันหนีผมอาจจะต้องรอมันขึ้นมาอีกครั้งเลย แต่ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าที่บ้านเรามีระเบิดป่ะนะ อาจจะไม่มีด้วยซ้ำนะครับที่บ้านเรา แต่มันน่าจะหนีไปไม่ได้แล้วไหมสภาพอย่างนั้นนะมันจะหนีไปไหนวะ คือโมดูลมันก็ไม่เหลือสักอันแล้วอะ เราจะได้ระเบิดมันให้สิ้นซาก ไม่รู้เหมือนกันต้องรีบไปนะครับก่อนที่มันจะหนีไป ไม่รู้มันจะหนีไปหรือเปล่านะ เรียกว่ามันกระเพกขนาดนั้นนะมันน่าจะไปไหนไม่ได้นะ เอาไปสัก10ลูกน่าจะพอนะ9ลูก โอเค ผมว่า9ลูกก็น่าจะชิลแล้วแหละ ไปกันเลยปิดประตูด้วยนะครับ ก่อนที่มันจะมีคนมาซ่อมแล้วก็หนีผมไป เฮ้ย เดี๋ยวมันหนีผมไปปะเนี่ย ถามจริงว่ามันหนีผมใช่ไหม ถามจริง <laughs> โอ้โห ว่าแล้วว่ามันหนีผมจริงๆด้วยอ่ะ โอ้โห อย่างแซดเลยว่ะ แล้วมันไปอยู่ไหนเราก็ไม่รู้นะครับผมสภาพมันไม่น่าจะอยู่ดีอ่ะ คือโอ้โห อย่างเครียดเลย แล้วแม่งไปโผล่ที่ไหนเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ด้วยเนี่ย โอ้โห ไม่น่าเลย วันหลังถ้าจะมาเนี่ยผมเตรียมระเบิดแบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยไว้ดีกว่าว่ะ ผมว่านะ งั้นผมรู้แล้วว่าโมดูลต่างๆเนี่ยมันทำลายได้โดยการยิงนะครับ แล้วก็ทุบใช่ไหม แต่ว่าไอ้โมดูลหลักของมันก็คือตรงหัวขุดอะต้องใช้ระเบิดอย่างเดียวครับ ถึงจะทำ damage ได้ งั้นวันหลังเนี่ยเราเตรียมระเบิดมาสัก10ลูกนะครับผมเพื่อมาทำการปิดชีพมันนะครับผมเป็น last shot นะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ทุบๆเอาก็ได้นะครับชิวๆ โอ้โหเซ็งนะครับผมพอสมควร เฮ้ย ผมเจอคริสตัลแล้ว เย้ เอาล่ะ เราจะเก็บไปเยอะๆนะครับ เพราะเราน่าจะต้องใช้เยอะพอสมควรนะ อันนี้มันเป็น raw crystal นะครับ เนี่ยมันเป็น raw crystal ต้องเอาไป แปลงสภาพอีกแน่ๆเลยนะครับ และนี่คือเหมืองอะไรเอ่ย เหมืองถ่านหินใช่ไหมเฮ้ย ขอเก็บนิดนึง เพราะว่าถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงหลักของเราครับ ต้องเก็บไป แต่ผมเสียดายอะเมื่อกี้โอ้โหอุตส่าห์ได้แบบ เหมือนจะเป็นแบบยานแม่ของมันน่ะเป็นยานแบบ น่าจะได้ของดีอะผมว่าเสียดายมากเลยครับ ไม่น่าเลยเมื่อกี้ไม่น่าปล่อยให้มันคลาดสายตาไปเลยครับไม่งั้นเนี่ยผมได้แน่ๆนะ ถ้าเกิดมันปรากฏใน map นะแล้วเราเจอมันเดี๋ยวผมเอาแม่งเลยตอนนี้ก็ต้องทำใจไป ปล่อยไปแล้วกันเปิดเตาหลอมสิเราจะทำคริสตัลนะครับผมคริสตัลต้องใช้ raw คริสตัล10 อันใช่ไหม โอเคน่าจะเรียบร้อยครับแล้วเราก็ไปสร้างในส่วนของ Production Tier 2 นะ Production Tier 2ฮะ Tier 1 Tier 1 Tier 1อ๋อ Tier 2 อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม เราก็สามารถ craft ได้โดยอันนี้ 2 อันพอดีเลยนะครับโอ้แจ่มเลย ช้าหน่อยแต่ก็โอเค เราจะได้ทำการอัปเกรดอันนี้นะครับ Production เป็น tier 2สักทีนะครับนั่นก็คือน่าจะเป็นตัวนี้นั่นแหละนะอันนี้ใช่ไหมอันนี้นี่ Production นะครับ น่าจะช่วยให้ unlock อ๋อเขาบอกว่าถ้ามันปลดเป็นล็อกเป็น tier 2เนี่ยเขาบอกว่ามันจะ unlock ability to craft production module for new ship นะครับ น่าจะปลดล็อกของใหม่หรือเปล่านะครับอาจจะเป็นไปได้หรือปลดล็อกศักยภาพของการ craft บางอย่างน่าจะปลดล็อกการ craft โมดูลบางอย่างนะครับที่เราสามารถที่จะ craft ได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ ก็ถือว่าโอเค โอเค2 นาทีแล้วเดี๋ยวเราต้องลงด้านล่างแล้วครับเดี๋ยวผมขอ craft ให้เสร็จก่อนเพราะว่าลงด้านล่างไปมันจะ craft ไม่ได้ใช่ไหมเราได้คริสตัลมา10 อันแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่แค่อันนี้เท่าไหร่เอ่ย ตอนนี้ 39% 40% แล้วป้อมปืนผมปิดก่อนเพราะว่าไม่น่าจะได้ใช้นะครับตอนนี้ขอ เรียกว่าพลังงานทุกอย่างไปในเรื่องของการ craft กับ research แป๊บหนึ่ง มี quest เหลือนะครับก็คืออันนี้โอเคเดี๋ยวค่อยรับแล้วกัน <laughs> เมื่อกี้เนี่ยถ้ารับอันนี้ไปได้เนี่ยผมก็น่าจะได้ quest นี้ไปด้วยนะครับก็ชิวๆเลยเอาละเรียบร้อยเราได้ในส่วนของทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาสร้างในส่วนของอัปเกรด basic ตรงนี้น่าจะเข้าไปในส่วนของตรงนี้ครับ ฮะเดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อนแล้วก็ไปที่อัปเกรดใช่ไหมแล้วก็ไปที่ใช่ป่าวะ Research Station เอาผิดอัน <laughs> Research Station นะครับแล้วก็อันนี้แล้วก็อันแรกใช่ไหม ฮะน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า อุ้ยเดี๋ยวครับนานนะเนี่ยโอ้โหแป๊บนึงนะผมว่าไม่ทันว่ะ อาจจะต้องลงด้านล่างไหม ไม่ได้จะทันอยู่นะครับ1 นาทีกว่า โอ้แต่มันขึ้นทีแล้วก็ปิดกระปอยนะครับผมว่าน่าจะไม่ทันแล้วแหละ โอเคงั้นผมหยุดค้าง craft ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะผมว่าผมลงล่างก่อนดีกว่า play safe นะครับก่อนที่เราจะตายห่ากันไป ลงด้านล่างดีกว่าครับทุกคน คือเมื่อกี้เนี่ยโมดูลมันไม่เหลือแล้วนะครับทุกคน <laughs> คือแม่งแบบเหลือแต่หัวขุดโง่ๆอันเดียวแต่มันยังกระเพกหนีไปได้นะแสดงว่าครั้งหน้าเราต้องห้ามละสายตาจากมันเลยนะเนี่ย โอเคลงมารู้สึกว่าจะ craft ไม่ได้นะครับโอเคไม่เป็นไร craft ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรงั้นเราอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อย craft แล้วกันไม่เป็นไรเอาละตอนนี้รู้สึกว่ามันจะระเบิดเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ craft จะเสร็จละ 85% แต่ประเด็นคือผมมาจอด <laughs> ข้างๆแม่งเนี่ย มันใช่เรื่องหรือเปล่าวันนี้โอ้โหแล้วเหมือนจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะเป็นแบบว่ามันมีสัญลักษณ์ด้วยนะครับผมบอกเลยว่ามันอาจจะเป็นแบบว่าขาใหญ่นะครับผมเดี๋ยวแม่งเจอ <laughs> ผมอยู่ข้างๆบ้านผมด้วยนะผมเอาระเบิดไปล่อมันพังแน่ๆนะครับเดี๋ยวผมค้าไปให้เสร็จก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะจอดอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะเอามัน เดี๋ยวตอนนี้ 96% แล้วนี่จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นเราก็จะได้อัปเกรดไอ้ที่ craft นะครับ production เป็น tier 2นะครับ ได้ยังเอ่ยเรียบร้อยนะ เอามาครับอุ้ยเดี๋ยวมันหัวขุด โอเคเป็นยังไงบ้างเอ่ย ตอนนี้เรามี production tier 2แล้วนะครับผมแล้วมันต่างยังไงอ่ะมันคือมัน craft ของได้เยอะโอ้โห อะไรวะเนี่ย โหมีนี่ไง อันนี้เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น ตัวลำเรือของเราเนี่ยเรียกว่ามันจะทนอุณหภูมิได้600ฟาเรนไฮต์แล้วก็ได้เกาะ 10% นะครับผมผมว่าดีนะไอ้สีแดงๆเนี่ยถือว่าแจ่มมากนะครับ โอเคแล้วก็ปลดล็อกอะไรเนี่ย mortar grenade นะครับอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นปืน mortar มันคือปืนอะไรอ๋อปืนที่วางกับพื้นแล้วก็พุอะไรอย่างงี้ว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มีของปลดล็อกมาเต็มเลยนะครับเฟี้ยวดีนะฮะ แล้วอ๋อนี่ไง hand mortar นะครับโอ้โห <laughs> ใช้ได้นะครับใช้ได้อย่างเงี้ยสนุกแหละผมบอกเลยนะครับ part ต่อไป แล้วก็มี ที่เก็บ storage tier 2นะครับขนาด75นะครับอันเก่า24เดี๋ยวได้อัปเกรดกันใหม่แล้วชิวๆแล้วก็ device อันใหม่ครับโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับของดีๆทั้งนั้น แล้วก็ structure ก็ยังคงมีเหมือนเดิมเดี๋ยวผมว่าอนาคตเขาน่าจะอัปเดต structure ให้มันเยอะกว่านี้นะพวกของตกแต่งสร้างนู่นนี่ภายในบ้านนะครับเอาล่ะทุกคนเดี๋ยว part นี้ขออยู่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับผมก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมตามสะดวกตามศรัทธาเลยนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ